รัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีสาธารณสุขนั้นเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงผิวดำด้วยนะ ชื่อดอนน่าชาลาล่า รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย เปิดการไต่สวนเลยฮะเปิดการไต่สวนรับฟังว่าเอ๊ะมันผิดจริยธรรมหรือไม่ เปิดการไต่สวนมันก็ขึ้นศาลนะก็ให้ฝ่ายที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยไป ดีเบตกันให้เต็มที่เลย แล้วสุดท้ายรัฐมนตรีดอนน่าชาลาก็ตัดสินสรุปว่า ไม่ผิดจริยธรรม เพราะว่าถูกหลัก ตาม SIOM Guideline เนี่ยนะและตาม Helsinki Declaration ข้อนั้นข้อนี้ ส่วนฝ่ายที่บอกว่าผิดจริยธรรมก็บอกว่า ผิดจริยธรรมตาม SIOM ข้อนี้และ เฮลซิงกิข้อโน้นคนละข้อคนละข้อ guideline เดียวกันนะ guideline เดียวกันแต่มันคนละข้อแล้วแต่ใครจะหยิบขึ้นมาไงนะถกเถียงกันมันก็ต้องมีคนตัดสิน ในสุดดอนน่าชาร่าบอกว่า ไม่ผิดจริยธรรมเพราะมีเหตุผลและองค์การอนามัยโลกก็เป็นคนแนะนำอะไรต่างๆเหล่านี้นะ สุดท้ายการวิจัยดำเนินต่อไป ในที่สุดเนี่ยการวิจัยประมาณ10โครงการเนี่ยของประเทศไทยสำเร็จก่อนเพื่อนเลย สำเร็จก่อนเพื่อนแล้วพบว่าใช้สูตรระยะสั้นป้องกันได้ 50% ระยะยาวเนี่ยป้องกันได้ 66.7 แต่อันนี้ได้ 50% พอผลการวิจัยนี้ประกาศว่าปุ๊บดอนน่าชาร่าประกาศบอกว่าโครงการวิจัยที่เหลือต้องยุติหมดถือว่าได้คำตอบแล้ว วิจัยต่อไปไม่ได้การวิจัยต่อไปคือผิดจริยธรรมไม่ต้องทำ เห็นไหมเนี่ยนี่คือกรณีที่เกิดขึ้นจริงนะ ผมเนี่ยนั่งผมเขียนอธิบายยาวเหยียดลงหนังสือพิมพ์นะลงหนังสือพิมพ์นะลงมติชนสุดสัปดาห์เนี่ย2ฉบับติดต่อกันยาวเหยียดนะฮะ นี่เป็นกรณีตัวอย่างนะตัวอย่างนะนี่ก็คือเรื่องของ แนวทางที่4เนี่ยนะ เอาเข้าไปร่วมเข้าไปถึงแนวทางที่7เลย ที่7เลยนะที่7เป็นเรื่องของ <coughs> การเข้าร่วมผูกพันของชุมชนนะ เข้าร่วมผูกพันผมแปลมาจากคำว่า engagement community engagement นะ ถ้าเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยก็คือ participation participation คือ part P A R T part แปลว่าส่วน participation คือมีส่วนร่วม แต่ว่า engagement เนี่ยเหมือนเวลาเราแต่งงานเนี่ย เราใช้คำว่าอะไร เราต้องทำอะไรเวลาจะแต่งงานเขาต้องทำอะไร หมั้นใช่ไหมภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร engage ใช่ไหม engage เข้าร่วมกับ engage อะไรลึกซึ้งกว่ากัน Engage มันลึกซึ้งกว่านะเข้าร่วมผูกพันเนี่ยมันมากกว่า participation นะ แต่ก่อนนี้เขาใช้คำว่า participation แต่ guideline ตอนนี้เนี่ยเพิ่ม participation มาเป็น engagement ต้องให้เขาร่วมผูกพันเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าผู้วิจัย ผู้สำคัญวิจัยเจ้าที่สาธารณสุข และทำหน้าที่เกี่ยวข้อง ควรให้ผู้ที่อาจเข้าร่วมการวิจัยและชุมชน เข้าร่วมผูกพันในกระบวนการที่มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงฮะ meaningful participatory process นะ meaningful นะ participatory process กระบวนการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง โดยให้พวกเขาเข้ามาร่วมตั้งแต่ต้น และอย่างต่อเนื่องในการออกแบบพัฒนาดำเนินการตลอดจนการออกแบบกระบวนการขอความยินยอม และการกำกับดูแลการวิจัย รวมทั้งในการเผยแพร่ผลการวิจัย ตลอดสายเลยนะตลอดสายเลยนะ นี่คือเรื่องของการเข้าร่วมผูกพันของชุมชนเลยนี่ต้องให้ community เข้ามานะ อ้าว ข้ามไปเลย แนวทางที่ 13นะ แนวทางที่ 13 เป็นเรื่องของ compensation การจ่ายคืนนะ คือเวลาที่จะ ไปเอาคนเข้ามาร่วมการวิจัยเนี่ยนะ คือ compensation นะ reimbursement นะและนะแก่ผู้เข้าร่วมการวิจัย นะ compensation and reimbursement เนี่ยนะ ผู้เข้าร่วมวิจัยควรได้รับการจ่ายคืนนะ reimbursement อย่างเหมาะสม สำหรับค่าใช้จ่ายโดยตรงที่เกิดขึ้นระหว่างการวิจัย เช่นค่าเดินทาง และการชดเชยอย่างเหมาะสม ชดเชยก็ compensation นะ สำหรับความไม่สะดวกและเวลาที่เสียไป นะความไม่สะดวก inconvenience และเวลาที่เสียไป เขามาร่วมเขาต้องเสียเวลาไปนะ การชดเชยอาจเป็นเงินหรือไม่ใช่ตัวเงิน การชดเชยที่ไม่ตัวเงินอาจได้แก่การได้รับบริการสุขภาพที่ไม่เกี่ยวกับการวิจัยฟรี การประกันทางการแพทย์ วัสดุทางการศึกษา และผลประโยชน์อย่างอื่นๆ การชดเชยต้องไม่มากเกินไปจนทำให้ผู้ อาจเข้าร่วมวิจัย ยินยอมที่เข้าร่วมการวิจัย โดยการตัดสินใจที่ควรจะดีกว่า การจูงใจที่ไม่สมควร เป็นการจูงใจที่ไม่สมควร undue inducement นะ คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในท้องถิ่นจะต้องอนุมัติการจ่ายคืนและการชดเชยแก่เข้าร่วมวิจัย นะ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ แล้วก็เขาในบทวิจารณ์เนี่ยเขาจะบอกนะ ว่าการจ่ายเนี่ยต้องจ่าย ในสัดส่วนเนี่ย เท่าๆกันตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าเราบอกว่า ถ้าเขาต้องมาร่วมกับเรา5 ครั้ง ครั้งแรก จ่าย100แต่ถ้ามาครั้งที่5จ่าย500เองนี่ผิดหลักจริยธรรม ต้องจ่ายเท่าๆกัน เป็นเพราะถ้าครั้งแรกจ่าย100ครั้งสุดท้ายจ่าย500แปลว่าเราจูงใจทางอ้อมให้เขามาครบ5 ครั้ง นะมันจะไม่ใช่การสมัครใจอย่างแท้จริงเพราะว่าเขามาครั้งที่5เพราะเขาอยากได้500อย่างนี้ไม่ได้ นะก็ต้องจ่ายครั้งละสมมติ200เท่ากำหนดตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อให้เขาตัดสินใจเวลาจะมาแต่ละครั้งมาจากการ สมัครใจเข้าร่วมอย่างแท้จริง นี่คือ guideline ที่13นะ ต่อไปก็คือการวิจัยในกลุ่มเปราะบางนะ ในกลุ่มเปราะบางนะ กรณีที่มีการพิจารณาคัดเลือกบุคคล หรือกลุ่มเปราะบางเข้าร่วมการวิจัยผู้วิจัยและคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยจะต้องสร้างความมั่นใจว่า จะต้องมีการคุ้มครองเป็นการเฉพาะเพื่อปกป้องสิทธิและสวัสดิการของแต่ละบุคคลหรือกลุ่มเหล่านี้ในการดำเนินการวิจัย นะฮะอันนี้ก็คือว่า ปกติเนี่ย ผู้ที่เข้าร่วมวิจัยต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างเหมาะสมอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยต้องได้รับ การปกป้องคุ้มครองเพิ่มเติมให้เหมาะสม นะฮะ ต่อไปการวิจัยในเด็กและวัยรุ่น ในเด็กและวัยรุ่นนะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มเปราะบาง นะ อันนี้ก็จะมีนะมันจะมีข้อความค่อนข้างยาวนะ เขาบอกว่าเด็กและวัยรุ่นจะต้องรวมเข้าอยู่ในการวิจัยที่เกี่ยวกับสุขภาพ คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะวิจัยในผู้ใหญ่ ก่อนแล้วมาวิจัยในเด็กและวัยรุ่นเพราะว่าเด็กและวัยรุ่นมีความเปราะบางมากกว่านะ แต่ตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่า เด็กและวัยรุ่นเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้ยูกยาและวิธีการรักษาเนี่ย สำหรับวัยรุ่น นะยกตัวอย่างนะ เวลาวิจัยยาคุมกำเนิดใน ผู้หญิงที่ อายุ 20 ไปแล้วกับเด็กอายุ 14 อย่างเงี้ยนะ มันใช้ยาไม่เหมือนกัน มันใช้ยาไม่เหมือนกันถ้าวิจัย ในหญิงอายุ 20 แล้วนะเด็กอายุ 14 เนี่ยการพัฒนาการของร่างกายของฮอร์โมนอะไรต่างๆมันยังไม่มากเท่าอายุ 20 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราไปวิจัยในคนอายุ 20 เสร็จแล้วก็เอาผลการวิจัยนั้นเนี่ยเอายาคุมนั้นมาให้เด็กอายุ 14 กินเนี่ยนะ อันเนี้ยมันไม่ปลอดภัยกับเด็กอายุ 14 และไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นต้องวิจัย ในเด็กอายุ 14 15 อะไรอย่างเงี้ยด้วย ทีนี้เด็กอายุ 14 15 เนี่ยบรรลุนิติภาวะหรือยัง ยังใช่ป่ะเมื่อยังไม่รู้นิติภาวะเนี่ยนะ ไม่รู้นิติภาวะเนี่ยนะตามหลักเนี่ยนะทางกฎหมายนะทวีศักดิ์ต้องให้พ่อแม่ใช่ไหม ต้องให้พ่อแม่เซ็นยินยอมใช่ไหม ทีนี้ เด็กวัยรุ่นเนี่ยนะถ้าจะมาวิจัยยาคุมแล้วให้พ่อแม่เซ็นยินยอมเนี่ยพ่อแม่จะเซ็นไหม พ่อแม่ก็จะไม่เซ็นใช่ไหม เมื่อพ่อแม่ไม่เซ็นเราจะวิจัยได้ไหมล่ะ ใช่ไหม ถ้าเคร่งครัดก็คือวิจัยไม่ได้ แต่มีความจำเป็นไม่ต้องวิจัยสำหรับเด็กยาคุมเนี่ยสำหรับเด็กวัยรุ่นเนี่ยมีความจำเป็นใช่ไหม นั้นทำยังไงล่ะในเมื่อเนี่ยเขาเรียกว่าหนีเสือป่าจระเข้แหละใช่ไหม มันก็ต้องให้กลุ่มบุคคลที่3คือกรรมการจริยธรรมการวิจัยเป็นคนตัดสินว่าสมควรจะให้ วิจัยในเด็กพวกนี้หรือไม่ถ้าวิจัยในเด็กพวกนี้ควรจะยกเว้นไหมว่าพ่อแม่ไม่ต้องยินยอม เพราะถ้าพ่อแม่ยินยอมพ่อแม่ก็ไม่ยินยอม นะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมาพิจารณาชั่งน้ำหนักนะ เขาโดยหลักของเขาเขาก็ต้องตรวจสอบว่าไอ้ยาคุมที่มาให้เด็กเนี่ย มีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนที่จะมาให้วิจัยในเด็ก แล้วก็สูตรยาสำหรับเด็กเนี่ยมันจัดมามันเหมาะสมขนาดไหนแล้วมันเคยมีผลการวิจัยอย่างอื่นๆอะไรยังไงเนี่ย เพราะมันมีกรณีเหมือนอย่างที่ยา AZT เนี่ยใช่ไหม ยา AZT เนี่ยตามหลักแล้วเขาจะไม่ให้เด็กหญิงตั้งครรภ์ตอนวิจัยใหม่ๆ แต่มันพลัดไปให้เด็กหญิงตั้งครรภ์จำนวนหนึ่งแล้วพบว่ามันปลอดภัย อันนี้มันก็จะคงมีจำนวนเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่กินยาคุมบางส่วนไปแล้วเนี่ยนะ เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาเราก็จะพิจารณาชั่งน้ำหนักต่างๆเหล่านี้เข้ามานะ นี่เป็นตัวอย่างนะว่า มันไม่มีอะไรขาวกับดำ มันต้องชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์และความเสี่ยง นะประโยชน์ก็คือว่ามันจำเป็นจะต้องมียูกยาสำหรับเด็กและวัยรุ่น นะ เราก็จะต้องหาทางวิจัยให้ได้แต่วิจัยแล้วทำยังไง ที่เราจะไม่ทำให้เสี่ยงเกินความจำเป็น นะเป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้ การวิจัยในผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะ การวิจัยในผู้หญิงนะ ผู้หญิงจะต้องได้เข้าร่วมการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เว้นแต่จะมีเหตุผลสมควรทางวิชาการในการที่จะตัดพวกเขาออกไป ผู้หญิงถูกคัดออกจากการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเพราะ การมีโอกาสตั้งครรภ์ โดยที่ผู้หญิงมีสรีรวิทยาและความจำเป็นทางสุขภาพที่แตกต่างอย่างชัดเจน พวกเขาจึงสมควรได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษจากผู้วิจัยและคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัย ควรให้มีความยินยอมโดยเข้าใจถ่องแท้จากผู้หญิงเท่านั้นในการที่เธอจะเข้าร่วมการวิจัย โดยที่ในบางสังคมขาดความเคารพในออโตโนมีของผู้หญิง นั้นต้องไม่มีกรณีใดที่กำหนดให้การอนุญาตของบุคคลอื่นมาแทนที่หลักเกณฑ์เรื่องความยินยอมโดยความเข้าใจถ่องแท้ของผู้หญิง เพราะเวลาเข้าไปในชุมชนเนี่ย บางกรณีต้องไปขออนุญาตหัวหน้าชุมชนก่อน นี่ผู้หัวหน้าชุมชนอนุญาตให้เข้าวิจัยในชุมชนนั้นได้ แต่ว่าเมื่ออนุญาตแล้วเนี่ยต้องขออนุญาตขอความยินยอมจากผู้หญิงคนนั้นด้วย ไม่ใช่ว่าพอหัวหน้าอนุญาตแล้วหรือสามีอนุญาตแล้ว ฝ่ายภรรยาก็จะต้องทำตามไม่ใช่ หลักก็คือต้องเคารพในออโตโนมีของผู้หญิง นะฮะ เห็นไหมว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ มันมีปัญหาละเอียดอ่อนและเป็นปัญหาที่มันไม่ขาวกับดำมันจะต้องมีดุลพินิจและต้องมีเหตุผลพอสมควรในการใช้ดุลพินิจในแต่ละเรื่อง นี่คือหลักจริยธรรมการวิจัย การวิจัยในภาวะภัยพิบัติและโรคระบาดนะอันนี้เนี่ยเรียกของนี่ของกรณีของโควิดเลย ภาวะโรคระบาดนะ ในภาวะโรคระบาดอย่างโควิดเนี่ย เมื่อเร็วๆนี้ก็มีโครงการวิจัยเข้ามาโครงการหนึ่ง เขาวิจัยเรื่องการขาดนัด นะของผู้ป่วย ที่มาที่คลินิกของเราเนี่ยแหละนะ ขาดนัดนะ พอเขาก็จะวิจัยว่าแล้วทำไมเขาขาดนัด เขาก็เลยจะขอให้ผู้ร่วมวิจัยเนี่ย เดินทาง มาที่คลินิกเพื่อจะสอบถามว่าทำไมจึงขาดนัด คณะกรรมการเราพิจารณาเราบอกคุณไปเปลี่ยนโครงการ ให้สอบถามทางโทรศัพท์เพราะในภาวะอย่างนี้เนี่ย ให้เขาเดินทางมาแล้วก็เพิ่มความเสี่ยง นะเพียงเพื่อให้ได้คำตอบ นะและเพียงเพื่อจะให้เขามาเซ็นใบยินยอม โครงการอย่างนี้เนี่ยสอบถามอันนี้เนี่ย ไม่ต้องให้เซ็นใบยินยอมก็ได้ ถ้าถามเขาและขออนุญาตจากเขา ถ้าเขายอมตอบคำถามแปลว่าเขายินยอมโดยพฤตินัยแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในที่สุดเราเลยแนะนำบอกให้เปลี่ยนโครงการให้ปรับโครงการซะว่า ให้วิจัยโดยการสอบถามทางโทรศัพท์แทน อย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือภาวะภัยพิบัติ จริงๆมันมีรายละเอียดอีกเยอะนะในเพราะภัยพิบัติในเพราะเกิดโรคระบาดเนี่ย ไอ้เนื่องจากว่าไอ้หลักเกณฑ์ข้อนี้เนี่ยมันยาวมากนะสองหน้าเต็มๆนะผมจะไม่อ่านนะอยู่ในไกด์ไลน์ที่20นะ อันนี้การใช้ข้อมูลจากสิ่งแวดล้อมออนไลน์และเครื่องมือดิจิทัลในการวิจัยที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันเนี่ย guideline นี้เป็น guideline นะของ SIOM เนี่ยที่มีการเพิ่มเรื่องนี้เข้ามาใหม่เลย เพราะสมัยก่อนเนี่ย ไอ้พวกข้อมูลดิจิทัลมีน้อยกว่านี้เยอะ เดี๋ยวนี้ข้อมูลดิจิทัลเต็มไปหมดนะ เขาจึงต้องมีหลักเกณฑ์สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะเข้ามานะฮะ เข้ามาโดยเฉพาะเลย รายละเอียดขอให้ไปอ่านนะขอให้ไปอ่าน แล้วก็ เรื่องของคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยว่าเราพิจารณาไงอะไรไงเนี่ยก็เป็นเรื่องของที่พรุ่งนี้จะมีรายละเอียดในตรงนี้ผมจะข้ามไปเลยนะ แล้ว ความรับผิดชอบต่อสาธารณะคือโครงการวิจัยเนี่ย มันไม่ใช่ความรับผิดชอบระหว่าง ผู้วิจัยกับ participant หรือ volunteer เท่านั้นนะ แต่ต้องรับผิดชอบต่อสาธารณะด้วย นะฮะหลักคือนั้นนะฮะ แล้วสุดท้ายคือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน เนี่ยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยเป็นเรื่องที่นะ สมัยเมืองไทยเราเนี่ยเคร่งเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนมาก ถ้ามีผลประโยชน์ทับซ้อนนี่ไม่ให้ทำเลย นะถือเคร่งเกินไป เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยในทางหลักจริยธรรมการวิจัยเนี่ย ผลประโยชน์ทับซ้อนจะมีสองประเภท ประเภทหนึ่งคือประเภทต้องห้าม เป็นต้องห้าม สมมติว่า กรรมการ EC เนี่ยนะ เป็นภรรยาของบริษัทที่ทำวิจัย อย่างนี้ผลประโยชน์ทับซ้อนที่ต้องห้ามนะอันนี้ไม่ได้อย่างนี้นะ หรือตัวเองเนี่ยมีหุ้นอยู่ในบริษัทนั้นอย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ว่าผลประโยชน์ทับซ้อนที่จัดการได้ฮะจัดการได้ก็คือว่าจะต้องมีการ declare ฮะ ว่าเรามีผลประโยชน์เรื่องซ้อนเรื่องอะไรแล้วให้กรรมการพิจารณาว่า เราควรจะมีส่วนร่วมในการวิจัยหรือการตัดสินการวิจัยนี้มากน้อยแค่ไหนฮะ นะฮะหลักเกณฑ์นี่คือหลักทั่วๆไปนะแปลว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือมันไม่มีอะไรที่ขาวกับดำนะฮะ มันจะเป็นเรื่องนะ ทีนี้ เวลาเขียนโครงการวิจัยเนี่ย เราจะต้องเขียนอะไรบ้างหัวข้ออะไรบ้างนะใน CIOMS Guideline ก็เขียนรายการไว้เยอะเลยนะเขียนเยอะเลยเราก็ต้อง follow ตามนั้นแล้วดู checklist ของ EC แผนไทยด้วย เราจะมี checklist เลยว่าให้เขียนอะไรบ้างนะฮะ รายละเอียดอยู่ในโครงการวิจัย อ่ะจบ นะ ใช้เวลาชั่วโมงเศษๆเลย